จบไปนะ
เดี๋ยวจะเห็นชิ้นน้อยๆนะครับ เพราะมันจะทอดจะ
อันนี้จะหมายไว้ก่อน
เอาหลาย
ใจว่าคั่น
เปล่า
เออ บ้าน
ทอดหม้อน้อยเขาผมได้ฟังนะครับ
แปลงดี
โอ้ กรอบนะครับ
แขนเนี่ยนี่แห้งแตกแคกอยู่ในฮอน่ะ 380 กิโลก็บ่ถึง
โอ้ ทอดไว้เหรอ
แล้ว
เออ
อ๋อ เอาไปคุกกี้ก็ได้
เครื่องเดียว เออ
เตรียมผงนัวไว้เนอะ
ทีแรกก็คนไปคนมา ตักใส่ถ้วยกินได้เลยอ่ะ ครับ มาเนาะ ถ้าจะได้กินไม่กินง่าย แต่เนี่ยมันลำบาก
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ กับกุ๊กเบียร์นะครับ เนอะ กับน้องๆ วันนี้อยู่หลังบ้านนะครับ วันนี้เราจะมีเมนูเด็ด
หิว
วันนี้พักผ่อนก่อน
เฮ้ย เลิก
เบียร์
6 โมงครึ่งอะเลย
เบียร์เอากัน เบียร์กันเอาไปลุยจนมันถึงตายนะครับ วันนี้เราจะผัดเผ็ดนะครับ เด้อนะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ ก่อนอื่นไอ้เบียร์คั่วก่อนนะครับ เบียร์ ชิ้นนี้นะ เอาพอทอด
จบไปนะ
เดี๋ยวจะเห็นชิ้นน้อยๆนะครับ เพราะมันจะทอดจะ
อันนี้จะหมายไว้ก่อน
เอาหลาย
ใจว่าคั่น
เปล่า
เออ บ้านอีน้องนี่เนาะ ตายวุ่นๆ บ่
เนาะ อันนั้นก็แม่ห้างป่า
ชุดใหญ่เลยครับ
ปอปออันนี้วะ อร่อยเลย
นี่เขาจะล้างน้ำเกลือก่อนนะครับ เนอะ ครับ ขาวมันออกก่อน
ป่านั่นนี่มันป่าไข่ มันจะขาว
กินขาวเนาะ
เอาจะขึ้นรถ
มาไว้ให้ครอบก่อนนะ
เหลือไปอยู่กับผู้ใหญ่ได้กับเพิงอ่ะ
เดี๋ยวขยำ ขยำ ล้างออกครับ เราจะไปทอด
เอาหมดก่อนเลย ล้างลูก ล้างรถข้าดา เออ
ล้างรถ
โอ้ย
ปากบดปากได้อะ เก็บให้ปาก
เนี่ยตายไปเหรอ คือผมเนี่ยตาย
เออ
นี่ผมส่งกับน้ำมัน
ทอด เออ นั่นน่ะ เนี่ย เออ นะ
ต้องละลายพฤติกรรมหน่อยนะ
ต้องจัดไปหาหมอไง
ครับ ตั้งกระทะรอทอดครับ เมนูง่ายๆ เตรียมเครื่องไว้หมดแล้วครับ พวกกระชงกระชาย พริกไทยสด วันนี้มีละครับ
ได้ ไม่ไหวเหรอ เออ มีไง โอ้
เออ
นั่งนี่ก่อน นั่งนี่ก่อน มาผ่อป๋านี่ก่อน ก่อน
หาใส่เบ็ดว่ะ หิมตายแล้วก็
พอ
<coughs> โอ้ โตห้องยิ้มตายก่อนเลย
หนามโคตรเลย
เออ หนามนี่จะได้ปฏิญญานี่กะ
เนี่ยใส่
สปะสเปะแล้ว
สเปะสเปะนะ
เออ มา นั่งก่อนเนาะ
โตๆ ว่ะ
ฮะ นั่งก่อน นั่งก่อน มันจะกำลัง อันนี้
อีสดุก
ปลาดุก วันนี้เขาจะทอดกับหม้อนะครับ
เอาไปไว้
มันสุกทั่วดิ
แดงนี่ออกกันนั่นน่ะ
เอ๊ะ
ออกโต๊ะ
เกลือป่นสักหน่อยครับ
ช่างเฟอร์นิเจอร์ อ๋อ เดี๋ยวมันเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์
ลูก
นี่ใช่
บ้าน
มีฮ้อนแล้วนะครับ เนอะ
ลายนั่นเนี่ย บ้านเนี่ยออกเนี่ย
โอ้ย ลงไปทอดนะครับ
บ้านไหนลาย
กรอบ ในหม้อนี่ถั่วเนาะ
แต่เป็นเลี้ยงข้าวแบบเนี้ย
กล้วยทอด หอมไปฝั่งนู้น
จ้ามาเลยเนาะ ไปมาเป็นรอบเลย ตายมาเลย
มัน
ต้องปิ้งเลยนะครับ เออ เย็นๆ ปล่อยมันกรอบทีละด้านนะครับ
เดี๋ยวเอี้ยนี่นะ เย็นเจ้าฮ้อน
ก็รอคนขัวป๋า ไม่จำเป็นได้เบียร์เหมาะ
หาเลิกการ
อันนี้มา พิซซ่ามาบ่ได้ก็ขัวบ่ได้เนาะ เจ็บอก เป็นได้รอกุ๊กเบียร์ ทุกอย่าง
แมคโครหน่อย ยังดีอยู่ตรงแมคโคร อย่าหาตกลำเปิดพุ่นแน่
แดงอันไว้ให้เขาเลย
วันนี้เขาใจ๊น้ำพริกแกงเผ็ดนะครับ แต่เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มกระชายครับ กระชายครับ หอมแดง
ใช่
นะครับ
ไปพอก่อน มันกินแต่
ตำไว้ก่อน
มันกินอยู่
พริกนี่มันจะรสชาติมันจะ
วันจันทร์นี่
อ่อนๆ หน่อยนะครับ ต้องใส่ไว้หน่อยเพิ่ม
แป๋งต้องแป๋งโชว์กันกะ อันไผจะไปสั่ง ต้องแป๋งให้พอกันนะเนาะ ไม่เนาะ
พริกแกงเผ็ด
ต้องมีตัวอย่าง
ใส่นักหน่อย
มันถึงจะแลมมาแลมเนี่ย
แต่ส่วนมากตัวอย่างอ่ะ จะดีที่สุด เออ แน่น ถ้าเปิ้นสั่งปุ๊บ
แน่น
โคะคะอย่างห้าง
แน่นปึ๊กเลย สายแผกหัวอีก เออ โชว์ตัวอย่างแน่นแน่นนี่
สังเกตพอเขาไปซื้อทีวีในห้างอะ ทีวีเครื่องเสียงเนี่ยนะ
ยกตัวที่มันพอนะเอง มันห่อนได้ตีเรา
ก่อนนะขายทีวีเครื่องเสียงมาเรียบร้อยแล้ว บอกเขาเลย เอาตั๋วโชว์มัน มันบอกว่ามันโชว์มา 3 ปี เออ เอาอันเนี้ย
โอ้ ว่าจะปิ้งแล้วกะ โอเค เดี๋ยววันจันทร์เจอกันน้อง เตรียมมือพร้อมเนอะ วังเขียวนะ
ได้เบ็ดแล้ว
เออ โอเค เบ็ดก็ได้ แหน่งก็ได้เนาะ
แล้วซื้ออย่างไปให้ลูกสาวบ้างนะ
อ้าว เครื่องก็ได้กันนะครับ รอป๋าสุกอย่างเดียวครับนี่นะครับ
180
เอากรอบๆ เลยนะครับ
ดำอินโดยังติดตัววานนี่นี่
ทอดในหม้อ ง่ายหน่อย
เมืองเขาไก่เข้าศูนย์พัน เออ อยากจะเลี้ยงเป็ด
ที่เขาทอดหม้อน้อยเขาบ่ได้ฟังนะครับ
แปลงดี
โอ้ กรอบแล้วครับ
แขนเนี่ยนี่แห้งแตกแคกอยู่ในฮอน่ะ 380 กิโลก็บ่ถึง
โอ้
เด็ด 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 หมดเลย
เนาะ
อันนี้ได้ปลาดุกมาก็เหมือนกัน ไอ้ไข่เนี่ย อันนี้ก็ลาบนะ
เตี้ยฝีมืออะ เอาไก่ลาบกันแล้ว
เออ ลาบ โอ้ย นี่ อันนี้นี่เด็ด ว่าตี 2 อ้ายก็สิท่ากินนี่
จะเป็นไม่ท่าเลยอะ
เออ ได้ต้องกินด้วยกัน โอ้ย
ไอ้
เวลาทอด
ผัดเผ็ดนี่นะ ผัดเผ็ดปลาดุก ผัดเผ็ดปลาไหล
เวลาทอดให้มันสุกทีละด้านละด้าน เฮามันจะได้ซีนมัน ถ้าหม้อใหญ่มันจะทอดได้หนักหน่อย
บ้านนี่มีจั่งเด้
มันก็ปล่อยมันนะครับ
เนาะ
ปล่อยมัน มันจะยกตัวเองนะครับ
นี่ได้กิโล
นี่เราจะใจ๊มันนะครับ มันของปลาดุกนะครับ
เจียดปาก
เจียวมันก่อน เจียวมันก่อน
ว่าจะเจียวมัน น้ำมันแตกออกมาอย่างนี้แหละ 4 ทุ่ม
ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวได้กินแน่
บอกเขาไปเอาผักมา ผักปิดปุ๊บ เอาออกมากินข้าวต้มแบบเดียวก็กินนอนน่ะ
เดี๋ยวให้น้ำมันมันออกนะครับ เขาจะใจ๊น้ำมันของมันป๋าเนี่ยนะครับ มาผัดนะครับ หอมขนาดนี้นะ
ครบเกลือดิบลุกลุกเลยเนาะ
มันในต๊องป๋านะครับ รีดออกมันเยอะๆ นี่ตอนนี้เฮาใจ๊ไฟอ่อนอยู่นะครับเนอะ เฮาบ่ได้ใจ๊ไฟแฮงเตื้อ ถ้าตอนเฮาผัดใจ๊ไฟแฮงหน่อย
ไฟบุ้ง
รออันมันป๋ามันกรอบหน่อยครับ แต่มันเสียเวลาตอนที่ทอดป๋านั่นแหละ จ้า
หน้านี่เราหน่อยเนาะ
แน่นอน
แต่อันนี้
เนี่ยมันเริ่มหายไป หายไปแล้วครับมันน่ะ
น้ำมันมัน
เริ่มเป็นน้ำมันออกมา
คนละอย่างเลยนะ บอกอ่ะ
พอ อันนี้นี่มีคอเลสเตอรอลแน่นอน
ปาดโถ
น้ำมันนี่เนาะ
ถ้ากินเข้าไปนี่ตกน้ำนี่ตึ้มจะจม
นี่ลอย
ลอย
เออ
คอเลสเตอรอลนี่กะ อ๋อ อนุมูลอิสระมันเยอะนะ
ครับ พริก นี่จะผัด
อันนี้เป็นเครื่องปรุง เครื่องปรุงก่อนนะ เนี่ย ใส่แบบพีทีอะ
สูตรเด็ด สูตรเด็ด
จริงๆ สมัยก่อนนี่ เฮาใจ๊ครกหินหมดนะ ตั้งแต่หม้อเข้ามาบ้านเฮาก็เปลี่ยนไปใจ๊ครกไม้ เพราะว่าหินเนี่ยมันจะมันเป็นนิ่ว
น้ำตาลนะครับ น้ำตาลทราย
เปลี่ยนไปใจ๊ครก
ต้องมีความหวาน
บ่าเดี่ยวนี้เล่นขืนกันว่ะ
เออ เบียร์เปลี่ยนรสดีขึ้นเนาะ
กำลังจะออกสื่อ
เร่งไฟแล้วกันนะ
เปิ้นกำลังออกสื่อขัดขวางเนาะ
เนี่ย รสดีเขานะ แกะนะ กะละมังนะ ปรุงไปเลย การเสียเวลา เดี๋ยวมา ใส่หน่อย
มันต้องปรุงสำเร็จเลยอ่ะ
แม่น
ที่แล้วเขาเอาปลามาลาบนะ พอละ
มันต้องเอาเด็ดๆ แลกกับความลำบากที่เขาไปหามาเนาะ ไอ้เบียร์เนาะ
อุ้ย เอาลำๆ กินลาบขมๆ กินเหล้าเด็ดๆ
นี่นะครับ มะเขือครับ
สูบบุหรี่ขึ้น
ถั่วฝักยาว อันนี้ที่เขาหั่นไว้แล้ว เขาแช่น้ำเกลือนะครับ สีมันจะคงสดเหมือนเดิมนะครับ กับอันพริกไทยสด คนเป็นลูกมือหน่อยเนาะ ใส่สดลงไป
นี่เนี่ยอย่างวะ
มันได้ประหยัดเรียบร้อยละ ตัดจานละ
คือไปกำก๊อกมันได้หรอ
เตรียมมาล้างนั่นให้ไปเด้อ โหระพา โหระพา กระชายครับ
เอาไปย่างกว้าง
รับรองเด็ดแน่ ผัดให้อัน ให้ผักมันสุกน้อยก่อนครับ หอมมันป๋า ให้ว่ามันปลาดุกมีประโยชน์นะครับ ห้ามเอาขว้างเนอะ นี่เฉพาะปลาดุกนะ คนไปนะครับ อันนี้มันรับรองมันเละแน่ ปรุงเขามีอย่างนั้นเนาะ
น้ำมันจากปลา
หอมขนาดเนอะ ผักเริ่มสุกแล้วเนอะ
พ
อแล้วบ่
พอละ พอละ พอละ
เออ ปิดแก๊สเนาะ ปิดแก๊สเนาะ
พอแล้ว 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 พอแล้ว
รสเด็ดของเขา ทอดไว้เหรอ
แล้ว
เออ
อ๋อ
เอาเครื่องที่เขา เออ
เตรียมผงนัวไว้เนอะ
แล้วก็คนไปคนมา ตักใส่ถ้วยกินได้เลยอ่ะ ครับ เอา ถ้าจะได้กินได้กินง่าย แต่เนี่ยมันลำบาก เขาไปสั่งของเขาในร้านนะ แพง อยากได้สามชิ้น 150
สามชิ้นใหญ่
แป้งย่ำลองย่าพอนะดู พอเหรอ
อืม
3 ทุ่มยังไม่ได้กินเดียวเนี่ย
คนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ ปลามันชิ้นใหญ่
ไปสั่งที่ร้าน5 นาทีเนี่ยไม่กินนี่ว่าเป็นแป้งอยู่
โอ้โหมันจะเข้ากันก่อนนี่ เดี๋ยวมันรีแก๊สแน่นอนแล้วบ่ะ เออเอา ลอง
เพราะว่ามันจะมีผักหลายอย่างที่ต้องใส่ มันเป็นสมุนไพรนั่นแหละนะ
เตรียมแล้วก็โหระพา
เรียบร้อย
ใบมะกรูดซอย
เรียบร้อย พริกแดซอย แต่โคกผมได้ซอยเด้อเอาไปล้างครับ
เหมือนจะมาเข้ากันเนาะ <laughs> แต่ก็โอเคแหละ
เพราะว่าป่ามันนัก
เออป่ามันนัก มันจะใส่แบบบิ๊กๆเลยจากเขาได้ที่ไปลุยกันมานะครับ คนจะได้กับมาแล้วนะป๋า ยอดน้ำพี่น้อยก็ หรือว่าแห้ง
ฮะน้ำน้อยๆกับคุกกี้ค่ะ
ฮะ
ของน้ำ
มาขอน้ำหน่อยกะ น้อย นั่นขวด
อันนี้ เอาล่ะ เอาล่ะ เสร็จแล้วเทียนแหละ
เอออี้แข็งหน่อย มีสีสันมันหน่อย มา
จาน
หลักนี่
จาน 7 บาท 7 บาทขายเลยนี่
พริกชี้ฟ้า
พริกแดซอยนี่ เปิ้นว่าเอาไปสร้างสีสัน
ใส่ไม่รู้เหรอ
ครับ
เป็นหยัง
เอาไปคลุกพริก
เด็ดง่ายกันมั้ง ใบมะกรูดซอย
ใส่
สูตรบ้านนอกเขา เอาน้ำน้อยลง
แห้งหน่อย ใส่เอาน้ำคลุกพริกหน่อย มันถึงจะแซ่บ
สูตรบ้านนอก ผงนัว ผงนัว
นี่ว่ะ นัว
นี่กะ ครับ เออ นี่ครับนะ อ่ะ สูตรตังนี้มันบ่ค่อยถนัดปานใดเนาะหมู่เฮานะ
มันบ่โหดอะ อันนี้มัน
ของเฮา
ของกินคนไทยนี่
เออ อ๋อ มันเป็นหยัง ใช่ <laughs> เออ เอามาจุ่มหน่อย เอาจุ่มน้ำหน่อย
เออ
เป็นหยังเนาะ มาถึงมืออาชีพก็แกงอ่อมมันหยังลาบก็ว่ากันกำนะ
นี่มันจังสายโหดซาว
นะ ได้ละ ผงนัว
ได้เคี่ยวขึ้นที่ละ
นั่งออกพอดี
พระเอกอะ พระเอก
หัว อันนี้พริกหอมอ่อน
ใส่ละ ใส่ละ
อ๋อ ใส่ละ
โหระพา
โห นี่เก็บไว้ ผัดเผ็ด
อ่ะ มันอาจจะบ่ถูกสูตรเปิ้นเป๊ะนะครับ
ก็เฮาบ่เคยยาก
บ่เคยยาก เฮาบ่เคยคล่อง เรื่องพวกนี้
พยายามได้เนาะ
กินลาบแกงอ่อมว่ากันกำ
จะลองยากพออย่าง ถ้ามันเน็ตเฮาก็ เออ จะได้เปิดร้านอาหารละ คราวนี้มันได้ยากของหวานอะ
งามผ่อง งามผ่องสีสัน <laughs> โอเค มา พร้อมเสิร์ฟ
สายโหด
นี่เฮากินแบบว่า คือคุ้มกับตี้เฮาไปใส่เบ็ดกันมานะครับ เรียกแขกหน่อย มา พร้อมเสิร์ฟ เบียร์ กินหมดเหรอ
เบียร์กับจิ้มแม่
ใช่ เดี๋ยวใส่จานกัน
จานอะ
มา พร้อมเสิร์ฟ อื้อหือ คือ <laughs> สีสันอาจจะบ่งาม <laughs> เหมือนที่เปิ้นขายตามในอันร้านอาหาร <laughs> แต่ก็พยายามตั้งใจเต็มที่แล้วครับ <laughs> ทอดปลางามแต๊ ในผัดจาง มา จิ้มกันพอ มา เราจะจิ้มกันแล้วนะครับเนอะ ลุงเบียร์ครับ ขอนิมนต์ตังบนเนอะ เพราะว่าอันโต๊ะมันกว้างลงไป ส่องบ่ถึง
จะเป็นได้เลี่ยตัดกันเลย
เออ อ่ะ เบียร์นั่งบนเลย เออ เนี่ยมันจะได้แคว่นแคว่นหน่อย เมนูเด็ดนะครับ หลังจากที่เฮาไปซอกกันมา
เวลาพูดเลย
กินข้าวพ่องละ กินข้าวพ่อง เนี่ยนั่งกัน นั่งกัน ไอ้ นั่งบนเนี่ย มันหันกล้อง
โอ้ นี่กะ
เอา พระเอก พระเอก
เออ กินหมดแล้ว
คลิป
เดี๋ยวค่อยว่า เอ้า หลอดคด มันสดมาตังเหนือได้เลยวะ เออ ตายเด้อ
หลอดกะ
หลอด
หลอดไหน
ป้าเนี่ยหอม
อ๋อ ตีไอ้นั่น
นี่อะ ใส่พริกด้วย
เนาะ
อ๋อ มัน
เนี่ยมันมีคุกคิกแก
จอดมันยาก
เออ มันยากไง
เออ
ขอมือ
เอาเลย อ่ะ ใจไปลุยอีกับม่วนแต่เนาะใส่เบ็ดนะมันได้ใจดิ
มันต้องลุย
เนาะมันได้ใจดิ
อืม มา
หม้ออ่ะ กินกับข้าว
อืม
สุดยอด
อืม
สวยฮ้อนๆเนาะ
ข้าวนึ่งกับล้ำอยู่ครับ
อื
แล้วข้าวนึ่งกับเปิ้งอยู่
ม มันได้ฮะถ้ามันมีน้ำคลุกคลิกเหมือนกัน เป็นพริกเป็นหยังอะ กระชายเครื่องกระชายมันจะเข้า
เข้าแหละ
ครับอันนี้มันแห้งอ่ะ
อันนี้ได้เหรอ มันแห้งเกินกะ
ครับ
แห้งไปหน่อยเนาะ
ฮะ
มันแห้ง
อันกับพัดไหมปะ
เดี๋ยวก็ได้อยู่ได้อยู่
มันต้องมีน้ำ ได้
ได้น้ำหน่อยบ่อัน
ใจจะอีนี่ได้แบบยัง
ฮะ
มันสับผิวอยู่ ได้อยู่
เอาน้ำ
อีคือได้อยู่ครับ
แห้งไปหน่อยกะ
แห้งครับ
ใส่ยาฆ่าเชื้อ
หม้อ
ถ้ากินข้าวนึ่งกินเยอะ
เนาะ
แต่ถ้ากินข้าวสวยนี่
ถ้าเขาก็หุง
ต้องมีน้ำ
ต้องมีน้ำหน่อยเอาไว้ราด
ต้องมีน้ำของ อ่า เพราะเครื่องมันเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำเนี่ย
อันนี้ฤดูกาลใหม่นะครับหลานสาวซื้อมาฝาก
นั่น
อันนี้ใหม่ล่าสุดกำลังห้อยละ
อันนี้นะเดี๋ยวสมัยก่อนอ่ะแต่ซื้อตัวเป็น 2-3 พันมั้ง
เนี่ยมันบอกปึ้งกัน
เมินละเมินละ
ป้อมพูดแล้วเหรอ
รุ่นนี้นะแค่
ใส่ไปใส่เบ็ดหนามก็พูดเลย
เม็ด
เน็ต
สุดยอดเนาะ
ไม่แห้งไปหน่อยล่ะ แต่รสชาติได้เนาะ
ได้
กินข้าวกันด้วย
ต้องน้ำแห่น้อยเนาะ
แหละ
มันต้องเป็นนั่นนะ
เขาเคยเนี่ยเนาะ
มันก็ยากกับลาบ
ลาบโลนว่องเนาะ
ได้ป่ามาก็ลาบโดนลาบโดนเนี่ยปลาดุกอ่ะ
เปลี่ยนแนวเนี่ยเมนูภาคกลาง
เนี่ยมันต้องเนี่ยเมนูผักกลางพ่อง
เนี่ย เมนูภาคกลาง
เดี๋ยวเขาจะมีเมนูผักไก่
แฮมแฮมหม้อ
หัวกิ้งอ่ะ
คั่วกิ้ง พริกสูตรคั่วกิ้งเน็ต
เดี๋ยว
ยอมรับอยู่
กลัวปุ๊บกันลงเลยมึงเหรอ อนุมานกุ้งปูน
เนี่ย กิ้งลุ่มลุ่มอ่ะ
นะครับ เนาะมันแห้งเลยเนาะ
ใส่อย่างนั้นยาฆ่าเชื้อให้หน่อยครับ
ยาฆ่าเชื้อ
กินข้าวล้ำ เนาะ
ไม่รสชาติได้อะเนาะ ครับพอดี กินน้ำหนักน่ะ สมกับเดี๋ยวเขาไปลุยกันมา
เดี๋ยวคนได้หันแล้วเลยใครหัว ป่าลึกขำมือกับนี้
ได้ม่วนเนาะ ในบรรยากาศ ฮ้องแม่บ้านมาผ่อก่อน ว่ามันแห้งบ่แห้ง อ่ะ
มัน
แม่บ้านผ่อเหรอ มันแห้งก่อน จะเอาแบบ
จิ้มหน่อยเหรอ
แหมน้อยก่อนหรือว่า
มันเยิ้มๆ หน่อย
ไอ้ป้อมมีไผอยู่เนาะ
มันจะรสชาติมันก็น่าจะโอนะ แต่ว่ามันแห้งลงไปก่อน สำหรับแม่บ้าน
แม่น ขาดน้ำตาลไปหน่อย
น้ำตาลกะ
อันน่ะ
แต่มันแล้วแต่ว่าคนมัก
ลูกผู้ชายขาดหวานไม่ได้
ใช่ แต่ถ้าผัดจะอี้มันแล้วแต่ว่าเขาจะมัก จะมักหวานหรือมักนี่ แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าใส่หวานไปหน่อยก็ลำอยู่ แต่ถ้าคนมักหวานก็พอดีละ
คนไทยเขาจะกินหวาน
แล้วมันแห้งเกินไปก่อ มันแห้งเกินไปก่อ ถาม
แห้งแล้วเยอะลำแล้ว
มันก็
เพราะมันเป็นผัดเผ็ด
นี่ได้เนาะ
อร่อย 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 จิ้มขำกระทะเลย
ดอก โอเคเหรอ
เอา
เออ โอ้ ถ้าฝีมือเฮาดีอย่างอี้ขอมคนได้ก่อ
ไง
ถ้าคนมักหวานก็ใส่ไปหน่อย แต่ถ้านี่ก็โอเคละ
เออ บ่ตอบ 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 คนนี้บ่ตอบ
จะเป็นโรคเบาหวาน กินหวานนักล้ำ
โอเค สุดยอด
ลำอยู่เหรอ
น่าได้เนาะตัวเนาะ
เอาแล้ว เพราะว่าไอ้ยันมันก็มักหวาน
เนาะ
อ๋อกะ เปิ้งกะ
ขอแหมคนได้ก่อนอัน
ขอยังไง
ฮะ
ขอยังไง
บอก เอาของ FC มาเติมทีมงานเฮาหลิมคนนี่มันได้
เอามาไอ้แม่เนาะ
อ๋อ ของเมียคน
ว่าเลย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวก็มีรอกอครับ
เบิ่งกับไปว่าเขียวมัน
อย่ากะ อย่ากะ อย่าฆ่ากันตั้งอ้อมอีกอะ แซวเล่นกันไปนะครับ สนุกสนาน จริงๆ ครับ ไปอยู่วังเขียวนี่ ป้า โคตรสุดยอดเลย
ได้ปลา
ทีมงานวังเขียวนี่เขานี่รอกันอยู่นะครับ วันจันทร์ วันพุธนะ วันนี้คลิปนี้ลงวันอาทิตย์ วันจันทร์นี่เขาไปลุยกันวังเขียวต่อนะครับ
เน็ต
แล้วมีใครมาช่วยกินกันมั้งคะ
มาอยู่
มีในช่างอะ ไปปะปุ้นเนี่ยในจอ
อันนี้ก็สุดยอดละเมนูเนาะ
ครับผม
เอาตากตำกันมานะครับ เพื่อจะได้อัน อย่างวะ ปลาดุกมาผัดเผ็ด เนี่ย แต่นะ คอมเมนต์นะ ขอแต่หนึ่ง <laughs> เอาป๋าไปเกาะเบ็ดอย่างนี้สิ เกลียดแต่ ก็จะสาลุยขนาดนั้นเนาะ
ไม่ใช่เดี๋ยว ไม่ใช่เดี๋ยวถ้านี่ก็ ถ้าเปิ้นว่างก็มา เดี๋ยวจะปาไป
เออ เออ ใครว่างก็มานะครับ ใครมาลุยกับไอ้เบียร์นะ ไอ้เบียร์นี่
แต่ถ้าหากว่าคนบ่ลุยต้องมาเด้อ เพราะผมมันสายโหด
อ๋อ เออ สายใจดึงต้องมา
ใจมันถึง
โอเคครับ ใครชอบบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็เนี่ย สูตรอาหารทางไทยหน่อย ผัดเผ็ด
ครับ
บ่ค่อยถนัดเท่าใดนะครับ
ออกไทยๆ
แต่ก็ถูกลูกถูกกังกันได้
ได้อยู่ครับ
ส่วนรสชาติโอเคอยู่เนาะ
สุดยอด
เนี่ย ไอ้เบียร์ของแต๊ เดี๋ยวหลังจากลงคลิปนี้แล้ว วันอาทิตย์นี้เนาะ วันจันทร์เฮาจะไปลุยกั๋นต่อตี้วังนะครับ สายวัง
เขาวัง
มีหลากหลายอยู่ เพราะทีมงานตังปู๊นเตรียมพร้อมอะ ตาข่ายตี้เตรียมไว้ก็คือสามจั้นนะ พอลงไปพอนะครับ สามจั้นเข้ามาได้
ตั๋วเนี้ย ตั๋วนี้นี่ใค่หันอยู่ ไอ้สามจั้น
ตั๋วน้อย ตั๋วใหญ่ติดหมด
ไอ้ตาข่ายสามจั้นน่ะ
ตั๋วน้อยมันตั๋วใหญ่มันว่าปิดหมดว่ะ
ก็ตั้งแต่ปลาเข็มแหละ
ประมงพื้นที่กว้างว่าเขาประมงนี่
เออ ก็ได้สำรวจพื้นที่ ว่าจะเดินทางไปถึงประมาณสักเตี้ยงบ่ายโมง วันจันทร์ใน FC แถวใกล้ๆ เนี่ย ใผว่างก็ทักทายมาได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวปาลุยวัง สายวัง โอเคครับ
ทักทาย ใครชอบ ยามเจ๊าอะ
บรรยากาศแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ตวยนะครับ
แชร์ได้เลย
แชร์อีกอะ แชร์อีกอะ เพราะมันจะเป๋นนิ้วอีกอะ แชร์
อ๋อ
ถ้าไลค์ก็คือชอบ
นึกว่าเอาปืนมาตวย ยิงกั๋นต๋ายอะ
โอเคครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ตี้เข้ามาให้ก๋ำลังใจ๋ชีวิตคนนอกนะครับ กับทีมงาน ว่าตังดอยหลวง ว่าตังวังเขียวเนาะ โอเคครับ เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงทำมาหากิ๋นกับเบ็ดกับอะหยังฟั่งใก้กั๋นเตื้อเนาะ คลิปตี้แล้วก็ลุยกั๋นกับไอ้เบียร์ไม้หักเนาะ <laughs> นี่ก็มันได้ฟิวเนาะ บรรยากาศ
จะปาไปขุดนุ่น ขุดตุน ขุดนอก็บ่เปิง เจ็บแอว ลงน้ำดีกว่า เซาะป๋า
เออ โอเค คลิปหน้าครับ ปะกั๋นใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย
ครับ หลานบ่าวไม่แอว